ครับ สวัสดีครับวันนี้ neezgadget จะมารีวิวตัว Super Tweeter นะครับรุ่น T3 ของเรานะครับ ซึ่งเป็น generation ที่ 5 แล้วนะครับ generation ที่ 5 นะครับ ก็คือมีการปรับปรุงถึงเรื่องของตัว diaphragm แล้วก็ของ tweeter เองนะครับ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมในการตอบสนองความถี่สูงนะครับ แล้วก็ปรับปรุงตัววัสดุของตัวตู้ลำโพงนะครับ ไม่ว่าจะการทำสีที่เป็น black piano ให้เงางามขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวตู้ไม้นี่ก็เป็นตัวไม้แท้นำเข้าจากอเมริกานะครับทีนี้เรามาดูโดยรอบๆก่อนนะครับว่า ตัวตู้ไม้นั้นก็เป็นไม้แบบเป็นแท้ทั้งชิ้นอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ไม่ใช่ไม้ที่เป็นปะผิวไม้นะครับ ก็เป็นตัวไม้เนื้อไม้จริง ๆ เลยนะครับ ก็ข้างหลังก็จะเหมือนกันครับ มีขั้วลำโพง แล้วก็มีตัวแบ่งความถี่นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว ตู้ไม้นะครับ ก็จะเห็นชัดๆกันอย่างนี้เลย มาในส่วนของตัว ผิว black piano บ้างนะครับ ผมขออนุญาตใช้การหมุนแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันจะได้เห็นแสงได้อย่างชัดเจนนะครับ โอเค ก็จะเงางามนะครับ เป็นเหมือนกับกระจกเลยทีเดียวนะครับ ก็คือจะสะท้อนมากนะครับ เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาดีกว่า อ่ะโอเค นี่ก็จะสะท้อนแบบเงาอย่างนี้เลยนะครับ เงาแวบเลยนะฮะ ก็ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ คือสองรุ่นนี้จะต่างกันที่อะไรนะครับ ก็จะต่างกันแค่ตัวตู้ลำโพงนะครับ ที่เป็นผิว black piano นะครับ เงาแบบนี้เลย กับตัว ของตัวตู้ไม้นะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับของสองรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของตู้ไม้นี่นะครับ ก็เพียง 5,000 เศษๆนะครับ ตัวตู้ black piano ก็ 6,000 ต้นๆเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ